ประวัติสุนทรภู่ สุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บิดาเป็นชาวบ้านกรำ เมืองแกลง เมื่อสุนทรภู่อายุได้ประมาณสองขวบ บิดามารดาหย่าร้าง บิดาบวช ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมรังสีที่บ้านกรำ เมืองแกลง ส่วนมารดาแต่งงานใหม่ และได้ถวายตัวรับใช้เป็นพระนมของพระธิดาในกรมพระราชวังหลัง คือพระองค์เจ้าจงกล ตอนเป็นเด็กสุนทรภู่เริ่มเรียนหนังสือที่สำนักวัดชีปะขาว วัดศรีสุดาราม ต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียนในกรมพระคลังสวน แต่เนื่องจากมีความสามารถในด้านการแต่งกลอนเป็นที่ประจักษ์ จึงได้รับราชการกรมพระอาลักษณ์ ได้เป็นขุนสุนทรโวหารและทำหน้าที่เป็นกวีที่ปรึกษาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สุนทรภู่ดื่มสุราเป็นประจำ และเคยต้องโทษเพราะเมาสุราแล้วครองสติไม่ได้ เมื่อพ้นโทษแล้วได้ทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์ถวายพระอักษรพระโอรสในรัชกาลที่สองคือ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอาภรณ์ ในสมัยรัชกาลที่สาม สุนทรภู่ออกจากราชการและบวชอยู่ระยะหนึ่ง เมื่อลาสิกขาแล้วได้เข้าไปถวายตัวรับใช้พระองค์เจ้าลัคนานุคุณ จนกระทั่งพระองค์เจ้าลัคนานุคุณสิ้นพระชนม์ สุนทรภู่ต้องเร่ร่อนอยู่ในเรือ และแต่งกลอนขายเพื่อเลี้ยงชีพ ภายหลังได้รับพระเมตตาจากกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ พระราชธิดาในรัชกาลที่สาม ครั้นถึงสมัยรัชกาลที่สี่สุนทรภู่เป็นที่โปรดปราน ได้เป็นเจ้ากรมอาลักษณ์และมีบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร สุนทรภู่มีผลงานมากมายหลายประเภท เรียงตามลำดับเวลาที่แต่งตามหลักฐานที่ปรากฏ ดังนี้ หนึ่ง นิทานคำกลอน เรื่องโคบุตร ราวพศสองพันสามร้อยสี่สิบแปดถึงสองพันสามร้อยสี่สิบเก้า แต่งในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สอง นิราศเมืองแกลง พศสองพันสามร้อยห้าสิบ สาม นิราศพระบาท พศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ นิทานคำกลอน เรื่องพระอภัยมณี แต่งในสมัยรัชกาลที่สอง และแต่งต่อไปจนถึงสมัยรัชกาลที่สาม เริ่มแต่งในระหว่างติดคุก ห้า เสภาเรื่อง ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แต่งในสมัยรัชกาลที่สอง หก สวัสดิรักษา ราวพศสองพันสามร้อยหกสิบสี่ถึงสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด แต่งเมื่อเป็นครูของเจ้าฟ้าในรัชกาลที่สอง เจ็ด เหตุกล่อมพระบรรทม แต่งในสมัยรัชกาลที่สอง แปด นิทานคำกลอนเรื่องสิหไกรภพ แต่งในสมัยรัชกาลที่สอง เก้า นิราศภูเขาทอง ราวพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สิบ เพลงยาวถวายโอวาท ราวพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม สิบเอ็ด กาพย์พระชัยสุริยา แต่งในสมัยรัชกาลที่สาม สิบสอง นิราศวัดเจ้าฟ้า พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สิบสาม นิราศเมืองสุพรรณ ราวพศสองพันสามร้อยแปดสิบสี่ แต่งในสมัยรัชกาลที่สาม สิบสี่ นิราศอีหนาว ราวพศสองพันสามร้อยแปดสิบห้า แต่งในสมัยรัชกาลที่สาม สิบห้า นิทานคำกลอนเรื่อง ลักษณะวงศ์ แต่งในสมัยรัชกาลที่สาม สิบหก นิราศพระประถม พศสองพันสามร้อยแปดสิบห้า แต่งในสมัยรัชกาลที่สาม สิบเจ็ด รำพันพิลาป ราวพศสองพันสามร้อยแปดสิบห้า สิบแปด นิราศเมืองเพชร ระหว่างพศสองพันสามร้อยแปดสิบแปดถึงสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง แต่งตอนปลายสมัยรัชกาลที่สาม สิบเก้า บทละครเรื่อง อภัยนุราช แต่งในสมัยรัชกาลที่สี่ ยี่สิบ เสภาพระราชพงศาวดาร แต่งในสมัยรัชกาลที่สี่ ยี่สิบเอ็ด สุภาษิตสอนหญิง แต่งในสมัยรัชกาลที่สี่ ต่อมามีผู้ศึกษาและตั้งข้อสังเกตว่า สุนทรภู่อาจมิใช่ผู้แต่งเรื่องนี้ เพียงแต่ผู้แต่งชื่อภู่ เช่นเดียวกัน และเป็นกวีในรัชกาลที่ห้า ยี่สิบสอง บทเหกล่อมสี่เรื่อง แต่งในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้แก่ เหเรื่องจับระบำ เหเรื่องกากี เหเรื่องพระอภัยมณี และเหเรื่องโคบุตร สันนิษฐานว่า สุนทรภู่ถึงแก่กรรม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี จากผลงานอันดีเด่นของสุนทรภู่ ทำให้องค์การศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องให้สุนทรภู่ เป็นกวีดีเด่นของโลก เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดังนั้น รัฐบาลจึงให้ถือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสุนทรภู่